ไม่มีคำตอบ
สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับเรากลับมาพบกันเป็นคลิปที่2นะครับของวันนี้นะครับผมก็คลิปนี้นะครับจะเป็นล้อแท้ติดรถนะครับของตัว Mazda CX-5 นะครับตัวเป็นรุ่น Minor Change นะครับผมก็คือเป็นรุ่นล่าสุดแล้วของ CX-5 ที่ออกมานะครับตัวนี้จะเป็นขอบ 19 นิ้วนะครับผมเป็นตัวท็อปนะครับลายของเขาก็จะเป็นก้านเงาๆหน่อยนะครับแล้วก็ล้อประกบด้วยโทนสีรมดำนะครับลายก็จะแล้วแต่คนจะเรียกแล้วกัน นะครับผมเรียกก้านตัว V นะครับผมก็คือ 1 2 3 4 5นะครับ5ก้านคู่ตัว V นะครับตัวนี้นะครับถ้าเฉพาะล้อนะครับเบิกกันใหม่ก็ประมาณชุดละ 60,000 บาทนะครับเพราะว่าตัวนี้ถ้าเกิดว่าล้อต่อวงนะครับผมก็วงละประมาณ 15,000 บาทนะครับเบิกศูนย์นะครับผมก็คืออยู่ชุดละประมาณ 60,000 บาทนะครับตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับถ้าเกิดว่าติดยางนะครับตัวนี้ก็จะเป็นยางโตโยนะครับถ้าเกิดว่าเฉพาะยางนี่เส้นนึงเป็นหมื่นนะครับน่าจะอยู่ประมาณสัก 12,000 บาทได้ถ้าเบิกใหม่นะครับ12 4 48นะครับรวมล้อปุ๊บเนี่ยก็ประมาณ100,000พอดีถ้าเบิกใหม่ทั้งหมดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าทั้งชุดเนี่ยล้อพร้อมยางนะครับซื้อที่เราขายอยู่ประมาณสัก 30,000 กว่าบาท 40,000 บวกลบนะครับแล้วแต่สภาพยางนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าล้อแท้เป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวมาดูหลังล้อนะครับเดี๋ยวรบกวนน้องโบหน่อยนะครับผมนี่นะครับมีโลโก้มาด้าอยู่นะครับอันนี้ล้อแท้ชัดเจนนะครับผม 100% นะครับอันนี้คือล้อเราเก็บไว้นะครับอาจจะไม่ได้เช็ดทำความสะอาดเท่าไหร่นะแต่ว่าล้อเวลาเช็ดมาแล้วปุ๊บไม่มีอะไรนะครับไม่มีการซ่อมไม่มีอะไรนะตัวนี้เป็นล้อใหม่เลยนะครับไม่มีหรอกนะครับตัวนี้นะครับเป็นขนาด 5 รูมาตรฐานนะครับเพราะฉะนั้นก็จะใส่รถ Mazda ที่เป็น 5 รูนะครับได้แทบทุกรุ่นเลยนะครับ Mazda 3 ใส่ได้นะครับ CX-3 ใส่ได้ CX-30 ใส่ได้แล้วก็ CX-5 CX-8 พวกนี้ใส่ได้หมดเลยนะครับแล้วก็ของเก่ารับเทิร์นด้วยนะครับมีบริการติดตั้งแล้วก็จัดส่งต่างจังหวัดทั่วเราเรียกอะไรทั่วไทยนะครับในกรุงเทพเก็บเงินปลายทางได้นะครับหน้าร้านเราจะเป็นเต็นท์สีขาวแดงแบบนี้เลยนะครับผมนะครับก็คือร้านอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับถ้าลูกค้าท่านใดไม่สะดวกมาผมส่งให้ถ้ามาหน้าร้านเดี๋ยวเรามีบริการติดตั้งให้ฟรีนะครับผมของดีมีน้อยนะครับราคานี้ผมบอกได้เลยหายากนะครับใส่กับรถรุ่นก่อนก็สวยดีนะครับรุ่นใหม่ก็ได้ใส่กับ C30 ก็ได้นะครับผมก็คลิปนี้ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก๊อฟขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
อ๋อ รีบหา